ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาใน แต่ว่าเป็นเขตเมืองย่อมๆของปอยเปตที่ไม่ใช่กลุ่มของแหล่งคาสิโนครับ เดี๋ยวผมจะเดินดูสักพักหนึ่งว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง ที่เห็นด้านโน้นก็เป็น restaurant ก็คือร้านอาหารก็ประมาณกึ่งผับอะไรประมาณนั้นชื่อนานา ผมก็อันนี้ก็เป็นร้านฟิตเนสครับ ก็ อันนี้ก็เวลามันจะ 2 ทุ่มแล้ว ผมก็จะเดิน เที่ยวดูใกล้ๆแถว ที่พักคาสิโนนี่แหละครับ เพราะว่า ไม่กล้าไปไกล <laughs> เดินทางคนเดียว อันนี้คือรถรับจ้างของ ทางปอยเปตนะครับเนี่ย ที่เห็นนั่งอยู่เนี่ย เป็นสไตล์นี้เลย นะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกับรถจ้างตุ๊กๆบ้านเรา แต่เขาดีไซน์ออกมาแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นตุ๊กๆแท็กซี่ สำหรับ คันนี้กำลังโค้งมานี่ก็เป็นรถสองแถว ถ้าบ้านเราก็คือสองแถวของเขาจะสไตล์นี้เลย เพราะมันมีบรรยากาศฝนตกอยู่หน่อยๆ ข้างในก็เป็นตึกร้านอาหาร ร้านนวด ร้านสปา ร้านทำผม ข้างหลังผมตรงนี้ก็เป็นร้านสปา อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะ คงจะเดินไม่ได้เดี๋ยวผมจะพาดูจุดสำคัญกันแล้วกัน เพราะว่า ไม้กันสั่นใช้ไม่ได้แล้วครับ มันคอพับคอหักไปหมด เดี๋ยวจะหยุดดู ที่นี่เขาก็มีร้านซัก 24 ชั่วโมงครับ มีอินเทอร์เน็ตอะไรให้ใช้เหมือนบ้านเรา เนี่ยครับ บริการซักผ้า 24 ชั่วโมงเขาก็เขียนบอกอยู่ ผมอาจจะได้มาบริการใช้ ไม่แน่ใจ ส่วนหิน ออกมาด้านนี้ครับ ก็ ใครที่บอกมา ฝั่งนี้ แล้วก็กลัว ไม่มีเงินกดออกกดไม่ได้เนี่ยครับ ร้านฝากถอนเงิน 24 ชั่วโมงของที่นี่ครับ ฝากถอนเงินโอนกดเงิน 24 ชั่วโมงประมาณนั้นข้างนอกนี้จะถูกกว่าข้างใน ก็คือ 80 สตางค์ข้างใน 1 บาทครับในคาสิโนก็ถูกกว่ากัน 20 ตังค์คนโอนเยอะก็ถือว่าเยอะพอสมควร ตอนผมมามันมืดแล้วครับ ข้างในก็ เป็นถนน ก็ในเขตเมืองเขานั่นแหละครับ ในนี้ก็ยังมีคาสิโนเข้ามาประปรายนี่คือคาสิโน 110 ครับ เป็นของไดมอนด์ซิตี้ก็เป็นน่าจะเป็นอีก ส่วนคาสิโน เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ทางโน้นก็น่าจะเป็นสวนสนุกสวนสุขภาพแต่เขาปิดไปแล้ว อันนี้ก็เป็นที่พักบ้านคนก็ประมาณนั้น อ้าวครั้งนี้ก็เป็นคาสิโนครับแต่ว่าอยู่ลึกคนก็เลยไม่ค่อยมาคาสิโน ก็บวกโรงแรม hotel ก็น่าจะประมาณนั้น ก็คงจะไม่ใช่ใหญ่ก็ธรรมดาเล็กๆอันนี้คือรถ รับจ้างทุกๆบ้านเขา อันนี้ก็เป็นรถกึ่งสองแถวครับเนี่ย อันเนี้ย
อะไรจอดเนี่ยวันដាក់មកចុះ
อันร้านน้ำผัก เดี๋ยวผมจะดู ไปข้างหน้าข้างใน สำหรับเข้าไปข้างในก็เป็นบ้านเรือนของคนเลยครับก็ไม่มีอะไรก็แต่ก็เป็น เหมือนกับว่าเป็นที่พักรีสอร์ท hotel อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นร้านอาหารทั่วๆไปอันนี้ก็เป็นคาสิโน ผมไม่รู้ว่าข้างในนี้เข้าไปได้ แต่เขาก็ไม่ให้ถ่ายรูปข้างในนะครับอันนี้ผมก็แค่อยู่ด้านหน้า ก็คือ คาสิโนผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันมาเดินเที่ยวเจอพอดี ของเขามีคาสิโนเต็มเมืองเลย จุดที่ผมมายืนนี้ก็มืดพอสมควรครับถ้ามองเห็นไปไกลๆก็เป็นในเขตเมืองเขาก็มีตึกขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ในเขตทางด้านโน้น ก็ผมจะย้อนกลับไปเลยเพราะว่ามืดก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน นะครับเดินมาก็เห็นร้านฝากรับฝากถอนเงินอีกที่หนึ่ง เขาก็มีรับฝากโอนเงิน Delivery 24 ชั่วโมงครับอันนี้เป็นรถ ของทางคาสิโนข้างนอกเขาก็แล้วแต่ผู้โดยสารจะว่าจ้างเข้ามา ก็แล้วแต่อันนี้คือออกนอกเส้นทางเขาแล้วก็ต้องคุยราคาคุยกันต่างหากร้านฟิตเนสเขาปิดไปแล้วครับ คือหมดเวลาเล่นอะไรประมาณนั้น ก็ร้านอาหาร คนก็เยอะพอสมควรครับ ก็เหมือนคนมากินบรรยากาศอะไรประมาณนั้น ก็ เป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆครับ แบบเดลิเวอรี่ครับเข้าไปข้างในเขาก็คงไม่ให้ถ่ายแน่ผมก็คงจะถ่ายแต่ด้านหน้า อีกด้านหนึ่งของถนน ก็ในเขตชุมชนเศรษฐกิจของเมืองปอยเปตเอา รถเขาจะขึ้นครับแต่เขาขึ้นเกียนฟุตบาทมา เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูทางด้านโน้น ก็ข้างในเขาก็คงไม่ให้ถ่ายคลิป แล้วก็จะให้ดูรอบๆข้างนอกก็ประมาณนี้ ครับ ตรงนี้ยังคุยภาษาไทยอะไรกันรู้เรื่องแต่ถ้าออกห่างกว่านี้ก็คงภาษาใบ้ครับ ก็คงจะอีอีแบะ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 ถ้าจะซื้อของกินแต่ ไปมาเนี่ยถ้าจะคิดจะเหมารถเที่ยวก็ต้อง เอาคนที่พูดภาษาไทยรู้เรื่องนะครับ ค่อยจะไปกันได้ ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันให้ผมด้วยนะครับ